ล่าสุดชาวโลกสะท้านอีกครั้งเมื่อวงการแบดมินตันนานาชาติแทบหยุดหายใจ หลังจากนักแบดมินตันไทยสายเลือดใหม่อย่าง บาสเฟม สร้างปรากฏการณ์เขย่าแรงกิ้งโลก ด้วยการล้มมืออันดับหนึ่งของโลกอย่างเหนือความคาดหมายก่อนจะไหลยาวทะลุเข้าชิงและคว้าแชมป์รายการใหญ่อย่างศึกอินเดียโอเพ่นได้สำเร็จเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพลังของแบดมินตันไทยกำลังก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่ทั่วโลกต้องจับตาอย่างจริงจัง บรรยากาศตั้งแต่เกมแรกจนถึงแต้มสุดท้าย เต็มไปด้วยความตึงเครียดความมันและอารมณ์ที่แฟนกีฬาทั่วโลกไม่มีวันลืม การแข่งขันเริ่มต้นท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล เพราะคู่แข่งของบาสเฟมไม่ใช่ใครอื่นแต่คือมือวางอันดับหนึ่งของโลกที่ผ่านศึกใหญ่มานับไม่ถ้วนมีสถิติการชนะที่น่าเกรงขามและได้รับการยกย่องจากสื่ออินเดียและสื่อยุโรปว่าเป็นตัวเต็งแชมป์รายการนี้แบบไร้ข้อกังขา แฟนเจ้าถิ่นในสนามส่งเสียงเชียร์กระหึ่ม ขณะที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ฟันธงตรงกันว่านักกีฬาไทยคงทำได้ดีที่สุดแค่สร้างเกมให้สูสี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ต้นเกมแรกบาสเฟมแสดงให้เห็นถึงความนิ่งเกินวัย การยืนตำแหน่งที่แม่นยำการอ่านเกมที่เฉียบคมและลูกตบที่หนักแน่นจนคู่แข่งต้องถอยตั้งรับอย่างต่อเนื่อง จังหวะการเล่นที่ไหลลื่นทำให้มืออันดับหนึ่งโลกเริ่มเสียจังหวะเสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นจากแฟนๆในสนามและบนโลกออนไลน์คำว่า Thailand เริ่มถูกพูดถึงถี่ขึ้นเรื่อยๆในทวิตเตอร์และแพลตฟอร์มต่างประเทศ เกมแรกจบลงด้วยชัยชนะของบาสเฟม แบบที่หลายคนไม่อยากเชื่อสายตา คอมเมนเตเตอร์ต่างชาติถึงกับหลุดปากว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือคุณภาพล้วนๆเกมที่สองความกดดันกลับไปอยู่ฝั่งมือหนึ่งโลกที่พยายามเร่งเกมใช้ประสบการณ์เข้ากดดันนักกีฬาไทย แต่บาสเฟมยังคงยืนระยะได้อย่างแข็งแกร่ง ลูกโต้ยาวหลายสิบช็อตเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และในทุกครั้งบาสเฟมเป็นฝ่ายได้เปรียบจากความฟิตและความเร็ว แต้มสุดท้ายของแมตช์นั้นกลายเป็นภาพจำของแฟนแบดมินตันทั่วโลก เมื่อลูกตบเฉียงสุดคมของบาสเฟม ปิดเกมอย่างเด็ดขาดสนามเงียบไปชั่วขณะก่อนจะระเบิดเสียงปรบมือกึกก้อง แม้จะเป็นสนามเจ้าถิ่นแต่แฟนอินเดียจำนวนมากลุกขึ้นยืนให้เกียรตินักกีฬาไทย คอมเมนต์จากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอย่างถล่มทลาย หลายคนเขียนว่านี่คืออนาคตของวงการแบดมินตัน บางคนบอกว่าไทยแลนด์กลับมาอีกครั้งและครั้งนี้ไม่ธรรมดา หลังจากโค่นมือหนึ่งโลกได้สำเร็จเส้นทางของบาสเฟมยังไม่จบง่ายๆเพราะรอบต่อๆไปต้องเจอกับนักกีฬาระดับท็อปจากจีน ญี่ปุ่นและยุโรปแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือฟอร์มการเล่นของบาสเฟมกลับยิ่งนิ่ง ยิ่งมั่นใจเกมรุกหลากหลายเกมรับเหนียวแน่นและที่สำคัญคือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งราวกับนักกีฬาระดับโลกที่ผ่านศึกมานาน รอบรองชนะเลิศเป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆทั่วโลกเมื่อบาสเฟมต้องดวลกับนักแบดมินตันเจ้าถิ่นที่กำลังมาแรง เสียงเชียร์ในสนามกดดันสุดขีดแต่บาสเฟมเลือกใช้ความนิ่งเข้าสู้ ไม่เร่งไม่ฝืนและค่อยๆบดเกมจนคู่แข่งเริ่มผิดพลาดเอง สุดท้ายนักกีฬาไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ท่ามกลางคำชื่นชมจากสื่ออินเดียที่พาดหัวข่าวว่านักรบจากสยามผู้ไม่หวั่นเสียงเชียร์ รอบชิงชนะเลิศกลายเป็นแมตช์ที่ทั้งโลกจับตามอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การลุ้นแชมป์ แต่คือบทพิสูจน์ว่าชัยชนะเหนือมือหนึ่งโลกก่อนหน้านี้เป็นฟลุกหรือของจริงคำตอบชัดเจนตั้งแต่เกมแรกบาสเฟมเล่นด้วยความมั่นใจเต็มร้อย คุมจังหวะเกมได้ทั้งหมดและแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดด ทั้งด้านเทคนิคแท็กติกและความแข็งแกร่งทางร่างกาย ทุกแต้มที่ได้มาสะท้อนถึงการฝึกซ้อมอย่างหนักและระบบการพัฒนานักกีฬาของไทยที่เริ่มออกดอกออกผล เสียงเชียร์ Thailand Thailand ดังขึ้นเป็นระยะแม้จะอยู่ในแดนคู่แข่งก็ตามและเมื่อแต้มสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศถูกตบลงพื้น ความฝันก็กลายเป็นความจริงบาสเฟมคว้าแชมป์อินเดียโอเพ่นได้อย่างยิ่งใหญ่ชื่อของเขาถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์แบดมินตันไทยทันที หลังจบการแข่งขันคอมเมนต์จากต่างชาติยิ่งร้อนแรงกว่าเดิม แฟนจีนเขียนว่าไทยมีนักกีฬาที่น่ากลัวอีกคนแล้ว แฟนญี่ปุ่นบอกว่าการอ่านเกมของเขาน่าทึ่งมาก ขณะที่แฟนยุโรปหลายคนยอมรับตรงกันว่านี่คือแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีและโลกต้องเริ่มเรียนรู้ชื่อของบาสเฟมให้ดี ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวนักกีฬาแต่ยังสะเทือนไปถึงแรงกิ้งโลกและภาพลักษณ์ของแบดมินตันไทยในสายตานานาชาติ หลายสื่อเริ่มวิเคราะห์ว่า ไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่ได้มีแค่ซูเปอร์สตาร์ไม่กี่คน แต่มีนักกีฬาคุณภาพสูงหลายรุ่นที่พร้อมขึ้นมาท้าทายความยิ่งใหญ่ของชาติมหาอำนาจ สำหรับแฟนกีฬาไทยนี่คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ เพราะชัยชนะของบาสเฟมแสดงให้เห็นว่าความฝันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากมีความมุ่งมั่นวินัยและระบบสนับสนุนที่ดีเสียงชื่นชมจากทั่วโลกคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ถ้วยแชมป์และเป็นแรงผลักดันให้เด็กไทยรุ่นใหม่กล้าฝัน กล้าสู้บนเวทีระดับโลก สุดท้ายเรื่องราวของบาสเฟมในศึกอินเดียโอเพ่นครั้งนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานไม่ใช่แค่ในฐานะแชมป์รายการหนึ่ง แต่ในฐานะสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่าน และการประกาศศักดาว่า แบดมินตันไทย พร้อมแล้วที่จะยืนหยัดเคียงข้างมหาอำนาจของโลกอย่างเต็มภาคภูมิ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ ที่กำลังจะถูกเขียนต่อไปบนเวทีโลก โดยมีสายตาของแฟนกีฬาทั่วโลกจับจ้องอย่างไม่กระพริบ